สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือพารู้พารวยวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผลอแป๊บเดียวเข้าสู่ช่วงวันสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วนะครับท่านไหนถ้าหากว่าตั้งเป้าหมายตั้งแต่ต้นปีแล้วยังไม่ได้ทำตอนนี้ผมว่าลุยได้เลยนะครับวันนี้อยู่กับผมอิกบรรพตธนาเพิ่มสุขและทีมงานนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้เริ่มต้นกันที่ค่ายรถยนต์ มาสด้า ครับที่ตอนนี้เขามีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆหลายรุ่นด้วยกันทั้งที่สภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวมอาจจะซบเซาแล้วก็เจอผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันไปวิธีคิดของผู้บริหารคืออะไรติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
หากมองแค่ด้านหน้าอย่างเดียวอาจจะดูไม่ออกนะครับว่านี่คือโฉมหน้าของรถกระบะโดยดีไซน์ที่ดูหรูหราของ All New บี ที ห้าสิบ โมเดลล่าสุดที่ Mazda ได้เปิดตัวมา โดยชูการออกแบบให้เป็น signature เหมือนกับรถ เอส ยู วี หรือแม้แต่รถเก๋ง ทั้งภายนอกอาทิไฟหน้าและกระจังหน้าใหญ่ และภายในที่รวมความพรีเมียมอย่างจอแสดงผลทัชสกรีน มัลติอินโฟ คอนโซล เบาะหนังที่ดูหรูหราหรือแม้แต่ฟังก์ชันที่แทบไม่เห็นในรถกระบะ อย่างเช่น รีโมทคอนโทรลอัจฉริยะ ที่สามารถสตาร์ทเครื่อง และก็เปิดเครื่องปรับอากาศได้จากภายนอก และ detail ที่ฉีกจากรถกระบะอื่น อย่างเช่นลำโพงที่เขามีการติดตั้งบนหลังคา รวมทั้งหมด แปด ตำแหน่งด้วยกัน มีเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ช่องเสียบ ยู เอส บี ที่มีทั้งหน้าและหลัง ช่องแอร์ที่ด้านหลัง และที่กลายเป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกับรถเก๋งก็คือช่องเก็บของทุกตำแหน่ง จนถึงที่วางแขนที่เบาะหลังครับ Mazda ได้พยายามสร้าง บี ที ห้าสิบ ให้เป็นรถกระบะที่พร้อมและเติมเต็ม เสมือน partner ในชีวิต เจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ กลุ่มครอบครัว โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่ปัจจุบันนั้นก็หันมาใช้ปิกอัพมากขึ้น ด้วยภาพลักษณ์ของแบรนด์ ดี เอ็น เอ รถที่ขับสนุก และดีไซน์ที่ได้ทั้งหรูหราและก็บึกบึนในตัว เหมือนกับที่เคยทำสำเร็จกับรถ เอส ยู วี นะครับ ก็เลยได้เห็นปิกอัพที่แต่งออกมาเข้ากับไลฟ์สไตล์สปอร์ตและชีวิตกลางแจ้ง
รถกระบะไม่ใช่รถที่ไม่มีภาพลักษณ์อีกต่อไปแล้วนะครับ จุดแข็งของ Mazda คือการนำเอาภาพลักษณ์แบบ เอส ยู วี นะครับเข้ามานำเสนอบนรถกระบะ ในขณะที่การใช้งานของรถกระบะยังครบเครื่องนะครับยังสามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้น Mazda จะเปิด segment ของกระบะในภาพลักษณ์ของ เอส ยู วี ซึ่งผู้ใช้รถปิกอัพสมัยใหม่ ยังมีความต้องการตรงนี้อยู่ครับ
นอกจากดีไซน์ที่เตะตาแล้วนะครับ Mazda ยังชูจุดขายว่ารวมความเป็นที่สุด ทั้งประหยัดที่สุด สมรรถนะความแรงที่สุด ซึ่งก็ได้จับมือกับ Isuzu นะครับในการพัฒนาขุมพลังที่เป็นคู่แฝดของเจ้า D-Max ตัวนี้ ซึ่งก็ได้ใช้เทคโนโลยี และมีสิ่งอำนวยความสะดวก และก็เรื่องความคุ้มค่าที่สุดด้วย ทั้งอะไหล่และการบำรุงรักษา โดยเปิดราคาขายเริ่มต้นนะครับที่ ห้าแสน กลางในรุ่น หนึ่งจุดเก้า ตอนเดียว และสูงสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านในรุ่น สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ และยังมีรุ่นตอนครึ่ง หรือประตูที่เปิดแบบตู้กับข้าว ก็เปิดตัวที่แรกของโลกนะครับ รวมทั้งสิ้นมี สิบสี่ รุ่นย่อยด้วยกัน
บี ที ห้าสิบ ใหม่เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการบำรุงรักษาค่าบำรุงรักษาที่ต่ำนะครับด้วยด้วยองค์ประกอบต่างๆที่เราร่วมมือพัฒนากันมาเนี่ยรวมถึงเรื่องของการบริการต่างๆที่เราใส่ใจในการพัฒนาเราขอยืนยันครับว่า บี ที ห้าสิบ ใหม่เนี่ยมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำนะครับแล้วก็ไม่แพงกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาคุ้มค่าอุปกรณ์มาตรฐานที่เราให้ค่อนข้างที่จะเต็มครบครันนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่เลือกใช้เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดในตลาด
ปีที่แล้วน่าสนใจนะครับว่ายอดขายรถกระบะเป็นสัดส่วนที่ขายมากที่สุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ โตขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สวนทางรถประเภทอื่น สะท้อนว่ารถในเชิงพาณิชย์นั้นยังเป็นที่ต้องการตลาดในไทยเสมอ ยิ่งในช่วงเวลานี้นะครับที่รถจะต้องเป็นทั้งยานพาหนะ และเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพไปด้วย
รถกระบะเป็นรถที่ตอบโจทย์ลูกค้าในทุกด้านของชีวิตจริงๆไม่ว่าในเรื่องของการใช้รถในชีวิตส่วนตัวนะครับหรือว่าในเรื่องของการใช้รถกับชีวิต การทำงานหรือการประกอบอาชีพต่างๆนะครับรถกระบะเหมาะกับยุคของ New Normal มากๆนะครับเพราะว่า New Normal เนี่ยทำให้เราเองเนี่ยต้องขยับขยายหาช่องทางนะครับการสร้างรายได้นะครับรถกระบะจะเป็นอุปกรณ์จะเป็นเครื่องมือนะครับที่จะผลักดันให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำชีวิตตัวเองให้ผ่านพ้นกับยุคสถานการณ์วิกฤตต่างๆรวมถึงใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้นะครับเพราะฉะนั้นพร้อมกับทุกด้านของชีวิตคือคอนเซปต์ของการสื่อสารที่เราต้องการที่จะสื่อไปให้กลุ่มผู้ใช้กลุ่มเป้าหมายได้เข้าใจว่ารถคันนี้จะเป็น complete package นะครับเป็นแพ็กเกจที่ตอบโจทย์ในทุกด้านของชีวิตครับ
ไทยเป็นประเทศที่สองของโลกนะครับที่เปิดตัว บี ที ห้าสิบ ถัดจากออสเตรเลีย สะท้อนว่าบริษัทแม่ของญี่ปุ่นให้ความเชื่อมั่น และในฐานะที่มีการผลิตในไทยส่งออกไปทั่วโลกด้วย โดยโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็เป็นการเปลี่ยนโฉมใหม่หมดครั้งแรกในรอบ เก้า ปี และมีกำลังการผลิตในประเทศได้ถึง สี่หมื่น คันครับ อีกด้านก็เป็นความท้าทายนะครับที่การจัดงานเปิดตัวช่วงของการระบาดระลอกใหม่นี้ เขาก็จัดงานกันอย่างรัดกุมมีการตรวจอุณหภูมิ มีการสแกนแอปพลิเคชัน โดยใช้สมาร์ทโฟนเพื่อลดการสัมผัส รวมทั้งต้องเว้นระยะห่างทางสังคม จำกัดจำนวนสื่อมวลชนแบ่งเป็นรอบๆ และอีกความท้าทายก็คือ เป้ายอดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน ที่ดูไม่มากไม่น้อยนะครับ เมื่อประเมินจากฐานลูกค้าผู้ใช้กระบะ Mazda โมเดลก่อนๆ ที่มีทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่น คัน แต่ก็ยอมรับครับว่าก็คงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดและการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจครับ ทว่าก็อาจจะเป็นจังหวะเหมาะทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถกระบะใหม่นั้นขายถึงครึ่งหนึ่งในประเทศ จากรถทุกชนิด สี่หมื่น คัน แต่ปีที่ผ่านมา Mazda มียอดแชร์ในกลุ่มนี้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็น่าสนใจนะครับว่า บี ที ห้าสิบ จะเป็นจิ๊กซอว์เสริมแกร่งให้ Mazda พลิกเกม เหมือนกับที่ทำสำเร็จในหลายโมเดล และฝ่ากระแสได้อีกครั้งหรือไม่ เหมือนอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ยอดขายรถใหม่เขาลดลง แต่ก็มาได้บริการหลังการขายทดแทน กลายเป็นค่ายรถที่เปิดโชว์รูมและศูนย์บริการใหม่มากที่สุด ขณะนี้มีถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ที่แน่ๆนะครับเขาได้ปลุกให้ศึกรถกระบะที่ปีที่แล้วมีการเปิดตัวใหม่ครบทั้ง สี่ ค่ายหลักได้ระอุขึ้นมาอีกครั้ง บี ที ห้าสิบ ที่ชูคำว่าพร้อมก็เสมือนเป็นการประกาศพร้อมรบครับ จิรสวัสดิ์เกษรัตน์ถ่ายภาพ รัฐภูมินินสิริ รายงาน
ขอบคุณคุณรัฐภูมินินสลีนะครับที่ทำให้เราเห็นจุดเด่นของรถกระบะจากค่าย Mazda ในวันนี้นะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อสำหรับธุรกิจไก่ย่างโคสาครับที่ตอนนี้กำลังไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับจุดเด่นของเขาคืออะไรช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Wisdom The Strand Essentially More
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของพารู้พารวยครับผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราทำความเข้าใจกันแล้วนะครับถึงที่มาที่ไปของธุรกิจไก่ย่างโคสะซึ่งคุณเจ้าของคุณชาติชัยนะครับก็มีการปรับตัวครั้งใหญ่เลยหลังจากที่เจอผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผันตัวเองจากเจ้าของโรงแรมมาทำธุรกิจไก่ย่างโคสะตอนนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากซึ่งหนึ่งในหัวใจความสำเร็จในรอบนี้อยู่ที่พันไก่ด้วยนะครับเป็นพันไก่ชนิดพิเศษจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งตรงนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นไก่ที่ไขมันต่ำมากๆเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเกาต์ก็สามารถทานได้ครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
เราก็คุยกันไปแล้วว่าโอเคในเรื่องของการที่มีพันธุ์ไก่เป็น เค เค ยู วันถูกไหมคะแล้วก็ได้ส่งเสริมให้
เคเคยู เกษตรกรขอนแก่นเลี้ยง
เกษตรกรได้มีการ
ครับ
ได้เลี้ยงไก่มีการรับคืนนะคะ
ได้เลี้ยงไก่นะ นะฮะแล้วประชารัฐเราก็อ่ะมาทำเป็นเป็นตัดเป็นชิ้นส่วนนะฮะ
อ่าก็ขายเป็นไก่สดอะว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ
ไก่สดนะตั้งนะก็แล้วเราเป็นต้องถือเป็น premium chicken เพราะว่าเป็นไก่เพื่อสุขภาพนะฮะก็ในคนในกรุงเทพก็หาซื้อได้ที่เลมอนฟาร์มทุกสาขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่ที่เลมอนฟาร์มซึ่งอย่างพวกที่อยากจะลดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็มักจะชอบทานไก่ใช่ไหมคะ
ก็ยังมีมีมีขายอยู่ ครับ
อาจจะเอาหนังออกอะไรเงี้ยแต่อันนี้
เพราะว่าอันนี้ไขมันไขมันเขาต่ำมาก
อันนี้ถือว่าไขมันต่ำยูริกยูริกก็ต่ำตอนนี้มาเลยค่ะว่าแล้วมันมาเป็นเนี่ยค่ะไก่ย่างโคสะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ยูริกต่ำ นะฮะ ครับ <laughs> ครับ
เป็นได้อย่างไร
ก็คือเราก็เอ่อเราก็จริงๆเอ่อลูกค้าของลูกค้าหลักของของประชารัฐขอนแก่นเนี่ยก็มีเลมอนฟาร์มแล้วก็ร้านอาหารเอ่อมีร้านอาหารเอ่อที่ที่ซื้อไปทำอาหารนะครับแต่ทีนี้พอตอนเกิดวิกฤตนะฮะร้านอาหารที่เป็นเอ่อลูกค้าที่ซื้อเราเยอะพอสมควรเนี่ยก็ก็ก็เข้าใจอ่ะเขาก็ต้อง cancel
ค่ะ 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 ก็คือเราก็ขายไม่ได้
อ่าเขาเขาก็เพราะว่าร้านเขาในในห้างหลายๆสาขาต้องถูกปิดอ่ะก็
จะมา อ่า แต่ขณะเดียวกันประชารัฐยังต้อง
แต่ทีนี้ <laughs> แต่ทีนี้เนี่ยการการ cancel การหยุดไก่เนี่ยมันมันไม่เหมือนหยุดกดปุ่มหยุดเครื่องจักรหยุดผลิตสินค้ามันหยุดผลิตได้แต่นี่ไก่นี่วงจรไก่ตั้งแต่ลูกเจี๊ยบ
อ่า อ่า อ่า
จะให้เราเอาลูกเจี๊ยบไปปั่นทิ้งโอ้โหมันก็ทำไม่ได้แล้วแต่ละไก่ที่เลี้ยงคาอยู่ใช่ไหมเกษตรกรก็ก็แต่รายได้เขาก็ไม่มีอ่ะทำไงล่ะอ่ะกอบกับ
โอ้ย อ่า อ่า
โรงแรมเราก็โกสะโรงแรมก็ก็ต้องถูกปิดก็เลยอ่ะอย่างนั้นก็อ่ะ
ก็ต้องปิด ค่ะ
ก็ในผมเป็นทั้งประธานโคสะประธานประชารัฐก็เลยอ้าวดูที่อ้าวอย่างนั้นจะช่วยงั้นโคสะก็ช่วยรับซื้อมาแล้วกันแล้วก็เรา
อ่า ค่ะ
develop ด้วยความรวดเร็วพัฒนาทำเป็นไก่ย่างนะฮะแล้วก็ซีลสุญญากาศแบบนี้นะฮะแล้วก็แช่แข็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ได้ได้ความรู้มาจากทางด้านของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเหมือนกันถูกไหมคะในการถนอมอาหาร
ครับแล้วก็ขอคำแนะนำครับในการทำอาหาร
แล้วก็ เลยกลายเป็นสุญญากาศ
ซึ่ง ซึ่งสามารถอยู่ได้ปีหนึ่งถ้าแช่แข็งไว้ครับ
ซึ่งอันนี้อันนี้เป็นแช่แข็งพอออกมาแล้วก็เข้าเตาอบได้เลย
แช่แข็ง ฮะอันนี้อันนี้เราเราเราย่างย่างเรียบร้อยสุกหมดแล้วนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มสองถุงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผู้ที่ซื้อไปก็แค่เอาไปอุ่นเอาไปอุ่นด้วย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอละลาย
อ๋อฮะก็ก็ก็รอรอละลาย
รอละลายหน่อย
ก็มาทิ้งไว้ก่อนจะกินก็
ค่ะ
เอาออกมาทิ้งไว้ก่อนแล้วก็
ค่ะ
ใช้ไมโครเวฟก็ได้แต่ถ้ามีเตาอบก็จะยิ่งอร่อยกว่าเพราะเขาจะช่วยหนังนะฮะมีเตาฝาบนหรือเตาที่เรียกอะไรเตาติ้งอะไรเงี้ยฮะก็จะอร่อยมาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะคุณชายเออมันเหมือนอยู่ๆมันก็บูมเกิดขึ้นมาเลยนะเพราะว่าเป็นกระแสมากเนื่องจากว่า
ครับ ครับเพราะว่า ต้องต้องก็ต้องต้องรีบเพราะว่า
เจ้าของโรงแรมมาย่างไก่อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม
ใช่ก็ต้องมาย่างไก่จนย่างถึงเที่ยงคืนก็ก็ต้องย่างที่เราเรียกกันเล่นๆเออที่กรุงเทพมีมี
ค่ะ ค่ะ
midnight ไก่ตอนใช่ไหมอันนี้ที่ขอนแก่น
ฮะ
midnight ไก่ย่าง <laughs> ประธานมาย่างเอง
ค่ะ
ครับ
ก็ก็คือพนักงานมาช่วยกันหมดเลย
ก็เพราะ ครับก็ก็มาช่วยกันสงสารลูกน้องเพราะว่าหลายๆลูกน้องหลายๆคนก็ต้องดูแลพ่อแม่ต้องดูแลลูกเพราะฉะนั้นเราเราตั้งใจเราก็เลยไม่ไม่นโยบายเราไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
lay off พนักงานแต่จะจะทำยังไงอ่ะรายได้ไม่มีอ่ะโรงแรมปิดเป็นต้องเป็นศูนย์อ่ะใช่ไหมครับไม่มีไม่มี
ค่ะ ค่ะ
cash flow in ก็ ก็ต้องหารายได้ เสริมขึ้นมาก็ใช้เวลาอันรวดเร็วในการที่จะใช้ใช้ตัวนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
มันก็เลยกลายเป็นอีกธุรกิจหนึ่งได้
ครับตอนนี้เราก็ก็พัฒนาทั้งการการส่งอะไรต่างๆได้เร็วขึ้นต่างๆ
การจัดส่งค่ะเห็นเห็นได้หลายจังหวัด
ครับ
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็ก็ในกรุงเทพก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่ตัวก็ส่งถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ทีนี้พอ มันมี รอบใหม่เข้ามาเนี่ยก็ยังถือว่าไก่ย่างตัวนี้มันก็ช่วยเป็นแกนหลักได้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ฮะก็เป็นเป็นเสริมส่วนหนึ่งฮะเสริมส่วนหนึ่งแต่ถามว่าว่าสาหัสไหมก็สาหัสเพราะว่าทางโรงแรมเราก็เป็นธุรกิจบริการก็ก็ต้องใช้คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ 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 คือเหมือนกับเอ่อเหมือนมันเหมือนมูดมันมานะว่าเออคนก็เริ่ม เริ่มเรียกว่าป้องป้องกันตัวเองดีแล้วโควิดไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
ครับจริงๆช่วงปลายปีนี่แบบเริ่มจะเห็นแสงสว่างแล้วนึกว่าแบบอ่านะเริ่มมีคนจะจองจองเตรียมเครียดกันมาทั้งปีแล้วจะจะฉลองจัดงานปีใหม่กันหลายงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งประชุมสัมมนาก็
คือเห็นเลยใช่ไหมคะว่ามันมันดีมันมีมูดมา
อ่าพอกลางเนี่ยก็ถูกยกเลิกหมด
อืม
<laughs> ตั้งแต่ปลายปีแล้วก็การประชุมสัมมนาของของเดือนมกราตอนนี้ก็แคนเซิลหมดเป็นเป็นศูนย์หมด
ค่ะ ทีนี้อยากให้คุณชายช่วยบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเพราะถือว่าคุณชายเองก็เท่ากับ
นะครับ
เราไม่ได้สู้เพื่อหนึ่งชีวิต
ใช่
เราสู้เพื่อหลายชีวิตที่อยู่กับเราเนี่ยค่ะก็อยากให้คุณชายบอกกับทางท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นเจ้าของธุรกิจคือให้กำลังใจด้วยขณะเดียวกันก็อาจจะให้แนวทางนะคะว่าเออแล้วอย่างเงี้ยมันมันมาอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะสู้กับมันยังไง
หลายชีวิตครับหลายครอบครัวฮะ ครับ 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 ฮะ ก็ ของโคสายเองเราก็ผมต้องดูแลหนึ่งร้อยแปดสิบครอบครัวนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผมคิดว่าหนึ่งก็ใช้วิทยายุทธในการรักษาตัวเองและครอบครัวให้ปลอดภัยจากโรคร้ายนี้นะฮะแล้วก็มีกำลังกันให้กำลังใจกันแล้วก็ก็ก็ต้องสู้ครับก็ผมคิดว่าพวกเราร่วมมือกันนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราชนะโควิดไปด้วยกันครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะที่ดิฉันนำไก่ย่างโคสะมาในวันนี้นะคะไม่ใช่แค่ว่าเป็นเรื่องต้องการที่จะช่วยและให้กำลังใจกับทาง คุณชาติชายและโรงแรมโคสะนะคะแต่ว่า มันอร่อยจริงค่ะเพราะว่าตั้งแต่รอบแรกเลยสั่งพอเห็นโพสต์ปุ๊บก็สั่งมาตั้งแต่เป็นรายแรกๆเลยนะคะแล้วก็ทานเป็นประจำค่ะและขณะเดียวกันด้วยโลจิสติกที่ดีเนี่ยนะคะก็เลยได้สั่งแจกเพื่อนฝูงไปด้วยนะคะกับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือและทุกคนก็ confirm ว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่า bias หรือลำเอียงนะคะเดี๋ยวขอมีตัวช่วยมันช่วยชิมด้วยเดี๋ยวเราจะชิมไก่กันแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่
ครับค
อ่า
ะค่ะ
รับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณชาติชัยแล้วก็คุณชลอต ธนวนิกด้วยนะครับทำให้เราเห็นแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับผู้ชมท่านไหนที่อยากจะอุดหนุนคุณชาติชัยนะครับก็สามารถดูตามช่องทางนี้เลยนะครับ สี่ตัว หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ Delivery ส่งทั่วประเทศไทยนะครับเอาละฮะสำหรับในช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามร้านอาหารกัญชาแห่งแรกของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีหน้าตาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน ที แอนด์ บี Media Global Vibrate Happiness บริษัทผักด็อกเตอร์ หนึ่งเก้าเก้าสาม จำกัด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของพารู้พารวยครับผู้ชมครับตอนนี้ร้านอาหารกัญชาแห่งแรกของประเทศไทยที่จังหวัดปราจีนบุรีเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเป็น Talk of the Town เลยแหละครับซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่จัดทำโดยโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหลังจากที่ทางด้านของรัฐบาลก็ได้มีการปลดล็อกสามารถใช้กัญชาได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางภาครัฐด้วยนะครับร้านนี้จะมีความน่าสนใจในมุมไหนบ้างพาผู้ชมไปติดตามกันเลยครับ
น้ำคั้นกัญชาสดผสมกับชา กลายเป็นเมนูชื่อว่าซู่ซ่าร่าเริง เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมนะครับที่ใครมาทานอาหารกัญชาก็ควรต้องมาลอง ด้วยสีสันสดใสน่ารับประทาน และถูกแบ่งแยกสีสันได้อย่างชัดเจน ส่วนผสมก็เริ่มจากชั้นล่างสุดจะเป็นน้ำต้มจากใบชา ถัดขึ้นมาชั้นกลางจะเป็นโซดามะนาว ซึ่งเพิ่มความเปรี้ยวซ่าและความสดชื่น และชั้นบนสุดก็เป็นน้ำคั้นจากใบกัญชาสดสรรพคุณของแก้วนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสดชื่นและลดอาการอักเสบของเส้นประสาท
ชั้นบนจะเป็นกัญชาสดนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวเนี่ยก็จะทำให้เราสดชื่นนะคะ แล้วตัวกัญชาก็จะช่วยในเรื่องของ ตัวกัญชาก็ทำให้เราสดชื่นลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ชั้นล่างก็เป็นใบชานิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้จับลิ้น นะทำให้เกิดรสชาติของสมุนไพรมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น การปลดออกมานี่ก็เป็นตัวอย่างของนวัตกรรม ซึ่งพี่เชื่อว่า อีกไม่นานเนี่ยนวัตกรรมจะเป็นหมื่นชิ้นเลยนะคะในความที่เรากำลังห่อเหี่ยวหดหู่กับโควิดเนี่ย ใบกัญชาเหมือนจะเปล่งแสงให้เรารู้เอ้ยมันสนุกนะเรามาสร้างสรรค์สิ่งที่มี มีมาแต่เดิมนะคะเรามาฟื้นชีวิตให้สิ่งเหล่านี้นะคะ
การต่อยอดเมนูจากใบกัญชาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้มีการคิดค้นพัฒนาเป็นเมนูอาหารจากกัญชาตามภูมิปัญญาดั้งเดิมอีกหลากหลายเมนูเพื่อเป็นแนวทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการที่จะนำกัญชาไปใช้ในการประกอบอาหารในอนาคต อาทิเช่นเมนูที่ชื่อว่ารื่นเริงบันเทิงยำหรือขนมปังคิกคักและเมนูอย่างก๋วยเตี๋ยวจากใบกัญชา
เพราะฉะนั้นในเรื่องของตำรับอาหารจากกัญชาเนี่ย จึงเป็นนวัตกรรมที่โรงพยาบาลคิดมาเพื่อส่งต่อ เพื่อจะให้ประชาชนเห็นว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันจะไปสร้างมูลค่าเพิ่มทางสุขภาพและเศรษฐกิจได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของโรงพยาบาลของเรา
จากการศึกษาและวิจัยก็พบนะครับว่าใบกัญชาสดนั้นมีสาร ที เอช ซี เอ ซึ่งไม่มีฤทธิ์ต่อจิตและระบบประสาท แต่เมื่อถูกความร้อนจากการปรุงอาหารและความร้อนจากการเก็บรักษาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสาร ที เอช ซี เอ ให้เป็นสาร ที เอช ซี หรือสารเมา ในแต่ละเมนูอาหารจึงต้องมีการแนะนำผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้ใบกัญชา และจะต้องมีการจำกัดปริมาณการใช้ใบกัญชาที่เหมาะสม
ถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสมอย่างที่ปู่ย่าตายายเรากินมาเช่นใส่ในก๋วยเตี๋ยว ต้มกินใส่ในแกงใส่ในอะไรเงี้ย พี่ว่ากินได้เลย นะคะปริมาณเหล่านี้เนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายให้เราอารมณ์ดี ให้เราไม่เครียดให้เราเห็นอะไรก็ขำไปหมด ค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบไม่ดุร้ายไม่อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์นะคะซึ่งปริมาณพี่คิดว่าไม่เยอะแต่แน่นอนว่ากัญชาเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของธาตุลมธาตุลมในการทางการแพทย์แผนไทยคือการทำงานของระบบประสาทการเคลื่อนไหวอาการปวดนะคะซึ่งต้องใช้ขนาดที่ต่างไปแต่กัญชาก็มีอยู่สามฤทธิ์คือกระตุ้นกดแล้วก็หลอนนะคะถ้ากินในปริมาณน้อยๆเนี่ยก็อาจจะกระตุ้นให้เราหัวเราะให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
แม้ว่าในปัจจุบันกัญชาจะมีการปลดล็อกแล้วในบางส่วนนะครับ เช่นการใช้ราก ต้น และใบ แต่การจะนำใบกัญชามาทำอาหารได้นั้น วัตถุดิบจะต้องมาจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกเท่านั้น มิฉะนั้นนะครับก็ยังถือว่าผิดกฎหมาย เนื่องจากปัจจุบันกัญชายังไม่อนุญาตให้ปลูกได้ทั่วไป ดังนั้นผู้ที่สนใจใช้ประโยชน์จากกัญชาในส่วนที่ปลดล็อกแล้ว จะต้องมีความรู้เพื่อให้เกิดการใช้ที่ถูกต้องและปลอดภัย และสำคัญที่สุดก็คือต้องมีการขออนุญาตใช้และปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โดยต้องผ่านคณะกรรมการอาหารและยา และต้องทำงานร่วมกับภาครัฐ สถาบันศึกษา รัฐวิสาหกิจชุมชน จึงจะสามารถปลูกได้ ส่วนภาคเอกชนหากต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แนะนำให้รอการอนุมัติการปลูกและใช้พืชกัญชง ซึ่งสามารถใช้ได้ง่ายและมีความปลอดภัยกว่า และกำลังจะมีแนวทางประกาศให้ทราบเร็วๆนี้ครับ
พี่ว่าขออนุญาตตอนนี้ไม่ยากละ แต่ว่าคนไทยไม่ค่อยเขียนอยากง่ายๆ ซึ่งพี่ก็ไม่เห็นด้วยนะ มันต้องมันต้องยากหน่อยหนึ่ง เพราะว่า เราอยู่ในโลกใบนี้ยาเสพติดยังไงก็ต้องคุม เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายกัญชงออกไปทางกัญชงก็ได้นะคะ ที่จะขออนุญาตได้เองอะไรได้เองง่ายกว่านะคะ ต้นทุนไม่สูง แต่ถ้าเกิดเป็นกัญชาเนี่ย การขออนุญาตการควบคุมต้องมีอยู่ ก็อย่างที่บอกว่าในกติกาสากลก็ยังต้องมีอยู่นะคะ
หลังจากเปิดตัวโครงการมาชิมกันไปเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก จากผู้ที่อยากลิ้มลองรสชาติของอาหารจากใบกัญชา ทำให้แต่ละวันก็จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาลองชิมกันที่นี่อย่างคึกคักครับ
เราก็มีความรู้เพื่อแบบว่ากัญชาช่วยต้านมะเร็งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอออยากลองว่าถ้าเกิด เราเสพกัญชาในมุมที่มันเป็นอาหารอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย อร่อยค่ะอร่อยมากอร่อยมากจริงๆ <laughs> ทุกเมนูเลย
ตอนแรกก็กลัวใช่ไหมฮะแน่นอนแหละเราโตมาโดยรู้สึกว่ากัญชาเป็นสารเสพติดนะครับเราก็รู้สึกอย่างนั้นมาตลอดนะครับแต่ก็คิดอีกนิดนึงเอ๊ะสารเสพติดณปัจจุบันอะไรบ้างที่มันถูกกฎหมายนะครับบุหรี่สิ่งเสพติดใช่ไหมฮะเหล้าเป็นสิ่งเสพติดเบียร์เป็นสิ่งเสพติดเอ๊ะทำไมอันนี้เขาถึงสามารถขายได้ ใช่ไหมถ้าตีกัญชาเป็นสารเสพติดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รุนแรงเออก็น่าก็น่าจะทานได้แล้วผมใช้คำนี้แล้วกันครับ
สำหรับช่องทางในการเข้าถึงเมนูอาหารจากกัญชาจะเป็นการจำหน่ายเฉพาะที่อภัยภูเบศรเดย์สปา ซึ่งตั้งอยู่ในโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในจังหวัดปราจีนบุรี โดยเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกา ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการพัฒนาเมนูพิเศษในรูปแบบต่างๆอีกหลากหลายเมนูครับ
นับว่าเป็นความแปลกใหม่ที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าไปทำเองนะครับ ถ้าอยากจะลองทานนะครับ ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ เขามีเมนูสุดพิเศษ แล้วก็มีการคำนวณแล้วนะครับ ว่าเมนูประเภทนี้คุณจะใส่กัญชาเท่าไหร่ถึงจะมีความเหมาะสมนะครับ เอาละครับ นี่คือทั้งหมดสำหรับพารู้พารวยประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ทาง TNN ช่อง สิบหก เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งครับ วันนี้ผมอีเวนพจน์และทีมงานลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ